วันนี้เมนูแอ๊บปลาแบบทางเหนือนะคะ เครื่องที่มีอยู่ใช้ก็มีตะไคร้ หอมแดง หอมกระเทียม เกลือ แล้วก็ขมิ้นค่ะ โขลกรวมกันนะคะ แล้วก็เอามาหมักปลา ปลานี่คือปลาตะโก ก่อนจะเอามาทำเราก็ต้องบั้ง บั้ง เพราะว่าปลานี้มันมีก้าง ก้างบั้งก็คือบั้งแบบนี้ นี่ค่ะ บั้งปลา แล้วก็เอามาคลุกเคล้าหมักสักนิดหน่อย แล้วเอาใบตองรองในกระทะนะคะ ใบตองรองในกระทะ แล้วนำปลาลงวาง ปลาลงวาง แล้วก็เอาเครื่องที่เราตำไว้อะค่ะ โรยข้างหน้า ปิดหน้าด้วยใบตองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิดหน้าด้วยใบตองเพื่อจะอบไว้ให้ปลามันสุกนะคะ ใช้ไฟ ตอนแรกใช้ไฟแรงก่อน พอเริ่มร้อนแล้ว ก็ให้เบาไฟนะคะ อันนี้เราใช้วิธีย่างบนกระทะค่ะ แล้วก็ใช้ฝาหม้อปิดอีกรอบนึง อบไว้เพื่อให้ปลาสุกนะคะ ใช้เวลา เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร